ห้าสีส้ม
หาของหกหุ่นซ้ำนี่ล่ะ
อ่านึกครับ
แต่อันนี้ซ้ำนี่อันนี้ก็ต้องลดลงไปอีก
นี่ครับ
เออประมาณ
นี่ครับ
อืม
นั้น
หุ่นตะกี้ผมก็สิซ้ำนี่แต่ในแต่ไรก็ซ้ำนี่ล่ะใส่กับ
อยู่บรรยากาศนะอันนี้ครับ
เอวเบอร์ยี่สิบสอง เอยเอวเบอร์สามสิบสองสามสิบสามสิบสองซ้ำนี่
กีฬาเนี่ย อัน
บัดนี้แบบสามสิบเจ็ดสามสิบแปด
อันอัน
เออ
แล้วเป็นไงคะอายุหน้าตาพอเจอกันนี่คือแบบว่า
ชายครับ ครับ
หน้าตายังเหมือนเดิมเนาะ
เปลี่ยนไปไหม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
เปลี่ยน เปลี่ยนสีผม สีผมสองคนรู้สึกจะเปลี่ยนไป
โอ้ยเอาเอาแต่ว่าของข่อยยังบ่ไปเด้อผมยังยัง
อืม
เออ
คือเก่าอยู่ เอ้าก็คือไปหลายแถวบัดนี่
อ่ะที่เจ้าห้องคือหยัง
โอ้ยไอ มันจะสี่สิบแล้ว
ฮะ โอ
ก็ถึงบอกไงมั้นเปลี่ยนไปเยอะ
โอ้เราไปก็ข่อยก็อยู่ซั่นน่ะ
โอ้
อันนี้เราก็มีนี่ไฮไลท์สีขาวของข่อยกับไฮไลท์
อืม ข่อยผัดบ่เปลี่ยนเนาะทั้งกลางเขาบ่ค่อยไปเด้แต่ว่าอันจะข่อยมีสีมีสีขาว
อันครับอันชายครับครับ
ของข่อยน่ะไปหลายเออ
นั่นแหละ
นะประมาณนี้แหละ
แต่เราไปสิไปก็ข่อยอยู่หั่นนะเราไปไปเบิดแหละ
เออไปเพื่อนแล้ว
อืมผมข่อยไปไปแต่สีมันได้ซื้อ
โอ
มันก็ไปล่วงโรยไปตามวัย
้
เออสังขารลวงโลยไปตามอายุ
ผมผม ผมบางร่างน้อย
ผมบางล่างน้อย
นะ
นะฮะคือตอนเนี้ยตั้งแต่เนี่ยเขาก็จะเริ่มผมบาง
อืม
เพราะว่าตั้งแต่ร่ำรวย
อ่า บ่เป็นหยังดอก
แม่แม่บ่แต่ว่าก็เห็นอยู่อาจารย์อันติดตามนะมันมันเป็นยูทูบเบอร์เนาะยังเห็นซ่องเพิ่นอยู่ดอกก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาฮอดพี่
เป็นเสียแล้ว อืม
เออพอได้ยินเสียงเมื่อกี้โอ้แม่นบ่วะใช้เปิดแมสเบิ่งดูวะ
โอ
โอ้แม่นอีหลีบัดนี่วะโอ
้
มีมีบุญ้ได้พ่อกัน
โอ้
เออ
โอ้ยเสียบอยก็เอาหมูเอาอะไรมาส่ง
แล้วแล้วเจอแล้วเจอแม่บ้านเพิ่นหรอบ่
อะไรครับ
แม่บ้านแม่บ้านอ่าอดิศรเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
เด้นี่เจอแล้วนี่เลย
โอ
ยังยังเหลือผมยัง
้
เจอเจอแล้วสวยบ่
ไม่เจอแม่บ้านเขา
โอ
บ่
งาม้บ่
อะไรครับ
งามบ่
โอ้งามงามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆจะสิไปกินข้าวกินน้ำน้ำ
แม่นแม่นแม่น
เสียบอยรู้ไหมว่าช่องอะไร
สิไปเบิ่งแม่บ้านตัว
ขอเบอร์ไว้ด้วยสิ
อะไรครับ
เออเดี๋ยวค่อยขอเบอร์ไว้
รู้ไหมว่าช่องชื่อช่องว่าชื่อช่องอะไร นั่น
ไม่มีไม่มี
นั่น
เมาะ
นั่น
ยังไม่ได้เปิด
นั่น นั่น
ยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิด
นั่น
ผมยังไม่ได้เปิดช่อง
เขายังไม่ได้เปิด
หมายถึงว่า
อืมยังยัง
ถ้าอยากติดตาม
เนี่ยยายชื่อช่อง
อ๋อช่อง
ถ้าอยากติดตาม
อะไร
ช่อง ถ้าอยากติดตามเนี่ยช่องช่องนั้น
เออเออ
อ่ะเห็นไหม
เอาเขาบอกเขาสัมภาษณ์กันอยู่ไม่สสมอนไม่ไม่
อืม
มันมันมันก็หลายช่องเนาะผมกับเจ้าสิ
ไม่ฝากช่อง เออเออเออ
นี่ยายสมอนสมอนชาแนล
ผมเห็นยังบ่ โอ้ยายสมอน โอ้
เออเออ
สมอนชาแนล
อืม
หลายช่องเนาะ โอ้มันดีดีอกดีใจได้เหมือนมันมาพ่อ
เออมาผ่อหมูเนาะ
เนี่ย
แม่นบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเจอกันอยู่หน้าลุงพล
พ่อหมูพ่อหมู
เออ
ครับผม เอ้า
ยี่สิบห้าปีได้มาพ่อกัน โอ้ยเอา
เออ
ยัง
ก็
เอาเอา
สบายดี
ดีเอา
ยัง
คือเก่า
ดีใจดีใจ
สบายดี
เอา
ยังสบายดี
ยี่สิบห้าปีก็
ยี่สิบห้าปี
เอาปกสวยๆอ่าเอาปกสวย
ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมิตรภาพยังเหมือนเดิมเนาะ ก็ดีใจนะที่ได้มาเจอกันนะครับ
นานมากนะฮะไม่ได้เจอกันยี่สิบห้าปีแล้ว
แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไป
โรคมันกลม
ต้องเรียกว่า
แต่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย
มิตรภาพก็ยังเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
อานิสงส์
เดิม
ยังมาพร้อม
นะ
ๆเอายังพอพอยังพอเอาเอา
ยังมาพร้อมยังมาพร้อม
โอ้เอา
ให้เพื่อนใหม่ครับ
เออ
ที่ทำให้
หนึ่งสอง
แล้วก็ยิ่งจะ
คู่เพื่อนซีสมัยมัธยมนะมาเจอกัน
มีโอกาสได้พบเจอแล้วก็ร่วมงานกัน
อีกครั้งหนึ่ง
ถูกอ่า
อ่า
ครับ
เออ
ก็ดีใจนะคะ
อีกลูกนึงนะอีก
มาอยู่ใกล้ๆ
ไปมาเที่ยวดู
ลูกนึง
กัน
อยู่นี่อยู่ดอก
อีกลูกนึง
ฮะอีกรูปหนึงเอายายสมอนไม่ทัน
โอ้รูปหนึ่งบอกเอาเอา
เสียบอยนะคะ
นะ
ยายยังไม่ทันได้
ก็เป็นเพื่อนพี่อดิศรนะคะ คลิปนี้
ก็เป็นหมู่กันเนาะมาเจอกันพี่น้อง
หนูก็เพิ่งทราบเหมือนกันกำลังนั่งอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับโอ้ยกล้องยาย
ครับ
โอ้ยขอบคุณมาก
สมอนสวยเนาะอืม
เออ สวย
ก็ดีใจน้ำเพิ่นฮะอ่ะโลกมันกลมเนาะ
เออ
ดีใจ
โลกมันกลม
มิตรภาพยังเหมือนเดิมเนาะ
นี่แหละ
อืม
แม้วันเวลาผ่านไป
ปฏิว่า
เวลาผ่านไป
เดี๋ยวมาพบพ่อกันวันนี้หรือว่าเดี๋ยวมาเจอกัน โอ
เนียนเนียน
วาส้นาเนาะ
ก็
แมนแมนแมน
บ่คิดว่าสิได้เจอกันเนาะ
แมนตั้งยี่สิบกว่าปี
แต่ไม่มีบุญวาสนากับบริพอกันเด้อ
แมนครับ
เนียน
อ่าถ้ามีพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายลอตเตอรี่วันนี้หนูจะซื้อเลย
นะ
ก็มาขาย
เออ
สองห้า
แล้วนี่
สองห้า
เออสองห้า
มาจากไสล่ะ
ยี่สิบห้าปี
เอามิ เลขมิตรภาพ
ยี่สิบห้าป
เสีย
ไง
ี
บอยแล้วแล้วมา
เลข
อ๋อ
มามานี่ใครเฝ้าร้านใครอยู่ร้านครับ
มิตรภาพ
โอ้อันแฟนผมครับ
อืม
อ๋อ
คนอยู่ร้าน อยู่กับแม่ผมอยู่เฮือน
อืม
อ๋อครับผม
แม่ผมก็นอนเบิ่งโทรทัศน์นอนเบิ่งลูกอยู่นี่แหละเนาะเบิ่งช่อง
เอาก็บ่ถามเพิ่นว่าโตได้รู้จักคนน่ะบ่ถามเลยบ่
ทำไมแต่ก่อนเรียนด้วยกันเหรอคะ
ใส่
ยังยังยังบ่ได้
ยังเพิ่นยังบ่ได้ลูก
ต้อง เสียบอยได้ยัง
ได้หรือบ่ลูกนะ
ยังยัง
ยังข่อยก็ฮู้อยู่ข่อยก็เบิ่งออกว่าจะคนได้ลูกบ่ได้ลูกเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นเบิ่งอยู่
อ๋อคันคนได้รู้ก็สิมีภูมิของเจ้า
อืมเนี่ยข่อยก็สิเป็นมีลงจังน้อยเนาะ
ได้จะคนแล้วยังบ่ถามสองแล้ว
ได้สองล่ะ
โอ้สองคน่แล้ว
แม น
อืม
เรียนอยู่ปไหนอะคะ
เมียเมียเมียเดี๋ยวได้จะคน
เอานี่ก็คือบรรยากาศเสียพลอยมาเจอ
โอ้ยเดี๋ยว
เอาดิลูกสองแล้ว
ไปบอกไปบอกแห้งบ่ได้ได้เมียข่อยก็เบิ่งอยู่ในซอกนี่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
ฮะอย่าลืมไปกับพ่อใหญ่นี่นะเออจะได้เมีย
อืมไปด้วยกันเนาะอืม
จะได้เมียคนที่สอง
เออ
อ๋อถามแค่ว่าลูกอยู่ปไหนแล้วคะโต
เป็นบอแมน
โอ้ลูกผมบ่
หรือยัง
คนเดียวนะ
โอ้
อนุบาลไหมคะ
ลูกอนุบาลอนุบาล
อ๋อ
อ่า
ปีหน้านี่ก็
อนุบาล
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุด
ขึ้นไป
หญิงชาย
กับคนเจอเซี่ยวกันครับผม
ผู้หญิงสองมาได้ลูกเขานะ
อุ้ยแม่น
อาร์ต
เออได้
บ่
คือหมานแท้
ผู้หญิงสองคน
อ๋อฮะจักปีแล้วคน
ได้ลูกสาว
นั
โต
รอเรอ่บนโอ้บนกลม
นรอเห็นบ่นี่เสียงโทรศัพท์ดังแล้ว
โทร โทรตาม เมียคน
แม่นอยู่บ่
อืม
ที่สอง
มานานไม่ได้ มานาน
อุ้ยแม่นอีหลี
มานานบ่ได้
ไม่ได้
แม่นอีหลีแม่นอีหลี
อยู่ไหน
อ่า
รีบ
อ่า
stop
กลับเดี๋ยว
นะฮะสำหรับ
อ่าคุย
นี้
คลิปนี้ก็ขอบคุณ
โทรศัพท์
ฮัลโหล
สำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ
กลับแล้วค่ะ
อืม
โอ้ครับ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 
นี่ของใคร
คะ
อืม
ของใคร
อืม
ของพี่เขา
โอเค อืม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 
โอ้ยมานาน
โอ้ย
โทรตามแล้วบ่
บอก บอกบางอย่างดีโทรมาเหรอ
บ่าวนก
อ่า
ใครโทรมา
อ้าว
ให้บ้านคอยให้แหล้ว
ใครโทรมาโทรมาอย่างไหน
อ่าสำหรับท่านที่ดูใน คลิปในช่องบ่าวนกนะฮะ คลิป
อัน
ให้กลับบ้าน
นี้ก็
จะไปมอมออยู่ใส่อีกแล้ว
นะครับ สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณนะครับ
คอยมาแล้ว
จริง
ว่าพื้น